ตอนที่ห้าสิบแปด
เงาปรสิตสังหารปลอกแขนธนูไร้เสียงท่านพ่อทำไมถึงมีอาวุธลับของพี่ซานได้ล่ะคะ
พี่ซานของเจ้าเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะสาธิตวิธีใช้อาวุธลับนี้ให้ดูนะ ไปข้างนอกกันเถอะ
หลงหลง เจ้าจะสาธิตยังไง
ท่านปู่เจี้ยนท่านมาลองเองดีกว่าท่านมีฝีมือคงไม่ถูกอาวุธลับทำร้ายแน่นอน
ท่านปู่เจี้ยนที่เจ้าชมน่ะ ไม่แข็งแรงเท่าปู่กูโถหรอก ให้เขาลองดีกว่า
เจ้ามันปอดแหกข้าเองก็ได้
อืม
หืม
ชมนิดหน่อยจะเป็นได้ใจหลบไป
นี่
สองคนนี้เป็นราชธิดาพรหมยุทธ์ทั้งคู่ ระดับวิญญาณก็สูงถึงเก้าสิบหกและเก้าสิบห้า แต่พอสองคนนี้ทะเลาะกัน ก็ไม่ต่างอะไรกับเด็ก
ข้าทดสอบเป็นเพื่อนองค์หญิงน้อยเอง ยายหนูเจ้าใช้อาวุธลับอะไรนั่นได้ตามสบายเลยปู่จะคอยป้องกันเองอืม
<laughs>
อืม
อืม ถ้างั้นท่านปู่เจี้ยนระวังตัวด้วย เฮ้ยปลอกแขนธนูไร้เสียง
ลองโจมตีอีกแล้ว
กระบี่ลมปราณ
หน้าไม้จูเก๋อ
กระบี่ลมปราณ เฮ้ย เฮ้ย พลังรุนแรงมาก
เงาปรสิตสังหาร
เฮ้ยมาแล้ว จะกระบี่ลมปราณของข้าหน่อย
<laughs> ท่านปู่เจี้ยนเก่งจังเลย
<laughs> อาวุธลับนี่ร้ายกาจจริงๆโดยเฉพาะหน้าไม้ที่ไร้เสียงนั่น แรงเจาะทะลวงสูง วิญญาจารย์ที่ระดับต่ำกว่าสี่สิบถ้าไม่ระวังแล้วก็ถ้าไม่มีทางต้านทานได้
แน่นอนอยู่แล้ว ตอนอยู่สนามประลองเราเคยใช้มันเอาชนะทีมวิญญาจารย์ระดับสี่สิบ <laughs> เฮ้ยหน้าไม้ตบเท้าพี่บิน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ฮะไวมาก
กายข้าดุจกระบี่
ว้าวท่านปู่เจี้ยนเก่งจริงๆ
เจ้าก็เก่งเหมือนกันกดดันจนปู่ต้องเอาวิญญาณยุทธออกมาใช้แต่อาวุธลับนี่มีจุดเด่นจริงๆ
อืมถูกต้องพี่ซานเคยบอกว่าอาวุธลับต้องใช้กระทันหันตอนศัตรูเผลอถึงจะแสดงอานุภาพออกมาดีที่สุดเฮ้ยหน้าไม้ติดหลัง
ฮะ
ฮะ ท่านปู่เจี้ยนท่าน
หลงหลงคุกเข่าลง
ฮะ เอ้ย
เฟิงจื้อ นี่เจ้าทำอะไร ตาเฒ่าเฉินซินนั่นไม่มีฝีมือเองไปโทษหลงหลงได้ยังไงกัน
ท่านปู่เจี้ยนหลงหลงผิดไปแล้วโปรดลงโทษด้วยเถอะค่ะ
นี่
เด็กดีของปู่ไม่ต้องร้อง จะโทษเจ้าได้ยังไงกัน เราตกลงกันแล้วว่าจะลองอาวุธลับ เจ้าไม่ได้ทำผิดเลย อีกอย่าง ข้าไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ท่านเจ้าสำนักอาวุธลับนี่ร้ายกาจมาก ถ้าเป็นไปได้ เราจะไปต้องเชิญเด็กที่สร้างอาวุธลับพวกนี้มาเข้าร่วมสำนักของพวกเรา
หลงหลง เรื่องนี้ เจ้าอย่าเพิ่งไปพูดกับใครในสำนักล่ะพรุ่งนี้ข้าจะไปโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กับเจ้าไปเจอพี่ซานของเจ้าซะหน่อย
ท่านพ่อท่านไม่โทษข้าแล้วเหรอ
พ่อจะโทษเจ้าได้ยังไง เมื่อกี้พ่อใจร้อนเกินไป
ความเจ็บปวดภายในได้หายไปหมดแล้ว ภายใต้ผลของทาราสองคู่ ดอกไม้น้ำแข็งทวินแปดแฉกและดอกเพลิงอัคนีทำให้ข้าแข็งแรงผิดปกติได้จริงๆ
พี่เอาซื้อขากลับมาแล้วงั้นข้ากลับก่อนนะหลังจากฟื้นแล้วกินไส้กรอกของเขาด้วยพรุ่งนี้เช้าข้าค่อยมาเยี่ยมใหม่ เสียวอู
เนตรปีศาจสีม่วงพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นได้เข้าสู่ระดับสามสภาวะเจี้ยจือแล้ว ไม่ใช่แค่เนตรปีศาจสีม่วง วิชาเสียนเทียนก็พัฒนาขึ้นด้วย หากอิงจากความเร็วการฝึกวิชาเสียนเทียนขั้นสูงสุดก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม
พี่
นั่งนี่แล้ว
เฮ้ยวิชาวันนี้ยากมากเลยข้าฟังแทบไม่รู้เรื่อง
จริงเลยจริงเลย
เอาแต่นอนหลับก็ขี้เกียจเลย
โอ้โห
เฮ้ยดูนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยถังซานนี่
โอ้
เฮ้ย
โอ้
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
จริงเสียงจริง
เจ้าเพิ่งเอาชนะราชาวิญญาณไปจะไม่ถูกจับตามองได้ยังไงดูสายตาที่คลั่งไคล้ของพวกผู้หญิงนั่นสิน่าอิจฉาจริงๆเลย
นี่ลุงไส้กรอกยักษ์เผยท่าแท้สินะคนอะไรเจ้าชู้ใช่ไหม
อย่าพูดซีซัวข้าน่ะรักแต่หลงหลงคนเดียว
ข้าขอมอบให้เจ้าสองคำจริงใจ
จริงใจเหรอ
เจ้าต้องทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเจ้าจริงใจต่อพวกเขาคนอื่นถึงจะปฏิบัติกับเจ้าในแบบเดียวกันเสี่ยวอ้าว เจ้าเองอาจจะไม่รู้สึกว่าสายตาที่หลงหลงมองข้ากับมองเจ้ามาแตกต่างกัน ถ้าเจ้ามีความจริงใจพอก็จะได้รับการตอบแทนกลับมา
ถังซานแล้วรีบไปดูแล้วเข้า ไทหลงพวกไทหลงมาอีกแล้ว
พวกนั้นยังไม่จบอีกเหรอพ่อของไทหลงมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่แค่พ่อของไทหลงนะปู่ไทหลงก็มาด้วย
ไม่จริงมั้ง มาเวลาเนี้ยผอ.ฟู่หลันเต๋อรองผอ.หลิวเอ้อหลงไปล่าสัตว์วิญญาณกับท่านปรมาจารย์กับลูกพี่ใต้
เสี่ยวอูเจ้าไปหารองผอ.เจ้าอูจี
อืม
เสี่ยวอ้าวเราออกไปดูกัน
อือหือ ไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูขั้นสูงสุด อืม เผื่อไว้ยามฉุกเฉิน
เฮ้ยดูนั่นสิ
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
ท่านปู่ข้าขอร้องละท่านกลับไปเถอะนะ ถ้าเกิดกลายเป็นเรื่องใหญ่ข้าจะโดนไล่ออกเอาได้นะครับ
หุบปาก ใครคือถังซาน
ข้าเอง
ข้าคือไททานผู้นำตระกูลจอมพลัง เมื่อวานเจ้าทำร้ายลูกชายและหลานของข้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่
โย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 
เจ้าทำร้ายลูกและหลานของข้าเพราะพวกเขาไร้ฝีมือแต่ไม่ได้หมายความว่าตระกูลของข้าไร้ความสามารถคนอย่างข้าน่ะไม่ชอบรังแกเด็กหรอกนะ เรามาพนันกันหน่อยเป็นไง
พนันอะไร
โอ้เย้ย เสาหินนั่นหล่อขึ้นด้วยเหล็กบริสุทธิ์ทูบนั่นปักไปที่เสาหินระยะห่างเกือบสิบเมตรได้ทำไม่มีความเสียหายอะไรเลย ความสามารถของตาแก่นี่น่ากลัวจริงๆ
ข้าจะไม่ใช้มือและไม่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธเพียงแค่เจ้าสามารถทนอยู่ภายใต้พลังวิญญาณที่ข้าปล่อยออกมาจนทูบหมดก็ถือว่าเจ้าชนะ แล้วลูกกับหลานของข้าจะก้มหัวขอโทษไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องมาร่วมกับตระกูลจอมพลังของเรา
ไม่ยุติธรรมนี่พวกเจ้าแพ้แล้วลูกชายกับหลานเจ้าแค่ก้มหัวขอโทษก็จบแล้ว ถึงจะขายหน้านิดหน่อยแต่สำหรับพวกเขามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
เย็นไว้ลูกเย็นไว้
<laughs> ขอข้ายื้อเวลาอีกสักนิดนึงเถอะนะแต่ถ้าเสี่ยวซานแพ้แล้วก็กลับต้องเข้าร่วมตระกูลของพวกท่านถูกควบคุมตลอดชีวิตนี่มันเดิมพันอะไรกันอ่ะ
แล้วเจ้าจะเอายังไง
ง่ายๆถ้าเจ้าแพ้ก็แค่มาเข้าร่วมตระกูลของถังซานซะ
ฮะ เจ้าก็มีตระกูลด้วยงั้นเหรอ
มีสิ ตระกูลของข้าคือสำนักถัง
สำนักถังเหรอไม่เห็นจะเคยได้ยินชื่อมาก่อนคงจะเป็นสำนักเล็กๆที่ไร้ชื่อละสิท่า ได้ ถ้างั้นก็ตามนี้ถ้าข้าแพ้ ลูกชายกับหลานของข้าจะเข้าร่วมสำนักถังของเจ้า
อืมนี่เสี่ยวซาน ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้นะ
ท่านอาวุโสเชิญ
นี่ได้ยินว่าปู่ไท่หลงมาที่นี่
โอ้นั่นนั่นนั่น
เออไปไปไป
สู้ๆนะสู้ๆ
แข็งแกร่งมาก ไม่เหมือนกับท่านวิญญาณพรหมยุทธ์จื้อหลินเลย ถ้าหากจะเปรียบแรงกดดันวิญญาณของพรหมยุทธ์จื้อหลินราวกับสายน้ำจากแยงซีเกียงที่ไหลไม่หยุดถ้างั้นแรงกดดันของผู้เฒ่าคนนี้ก็เหมือนกับคลื่นทะเล หรือว่า เป็นระดับวิญญาณพรหมยุทธ์เหมือนกัน
เจ้าเด็กนี่ คิดไม่ถึงว่าจะรับการโจมตีแรกของข้าได้ ที่เขาระดับแค่สามสิบเจ็ดจริงๆเหรอ และเมื่อเป็นแบบนี้ <laughs> อืม
โอ้ อาจารย์เจ้าจะต้องรีบไปห้ามพวกเขา
วิ่งช้าๆหน่อยอาจารย์แก่แล้ว โอ้โห เดิมพันกันแล้วเฮ้ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องรอการเดิมพันจบลงแล้ว ว่าแต่ คู่ต่อสู้ของเสี่ยวซานทำไมถึงเป็นเขา
อาจารย์รู้จักปู่ของไทหลงเหรอ
รู้จักแน่นอนตอนนั้นข้าได้ทำร้ายศิษย์ในตระกูลของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ โดนเขาตามล่าทั่วสารทิศ เพราะเหตุนี้ก็เลยไปสร้างโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กับฟู่หลันเต๋อ
โหเขาเก่งกว่าท่านอีกงั้นเหรอ
อืมใช่ ความสามารถเจ้านั้นอยู่ระดับแปดสิบขึ้นไปถ้าเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์คนอื่นข้ายังพอมั่นใจที่จะลุยได้ แต่ว่าเขาเป็นวิญญาจารย์สายพละกำลังเน้นๆถ้าพูดถึงเรื่องกำลังละก็ถึงขนาดแข็งแกร่งกว่าราชธินนามพรหมยุทธ์ส่วนมากซะอีก
กระดูกวิญญาณขาแมงมุม
นั่นมัน กระดูกวิญญาณ แถมยังเป็นกระดูกวิญญาณส่วนนอกอีก เจ้าเด็กนี่เก่งกาจจริงๆเวลมาถึงขนาดนี้
อย่าให้คนอื่นรู้ว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธผู้
จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วจริงๆเหรอเนี่ย
หาอุ้ย หมดหมดหมด